ครับ
แพ้นะ
ใช่
แพ้กาญจนบุรีที3แต่ก็ต้องยอมรับว่ากาญจนบุรีเนี่ยผมอยากจะบอกได้ว่า
<laughs> บิยุบิลัมด้วย
มีดิยุบิลัม
นภัสธำรงสุปกรณ์
โอ้ยมีเยอะ
ชาคิดละวันประโคนนัทอะไรวะปิ่นเสริมสุดสี
มากๆ
ฟุกอ่ะเจ้าฟุกอ่ะ
เงินเดือนเขาอะเงินเดือนรวมทั้งทีมอะ
ครับ
ต่อเดือนเนี่ยระดับที3ของกาญจนบุรีอะ
อ่ะ
ผมว่า แพงอันดับต้นๆในระดับที2
ก็น่าจะอย่างนั้นใช่
แพงกว่าที 2มากกว่า ถ้าจัดอันดับเนี่ยแพงกว่าไทยลีกบางทีม
ใช่
งบประมาณของทีมกาญจนบุรี เมืองกาญยูไนเต็ดเนี่ยแพงกว่าไทยลีกบางทีมผมพูดแบบนี้แพงกว่าแน่นอนผมมั่นใจนะแพงกว่าไทยลีกบางทีม
ครับ ตัวต่างชาติก็คุ้นๆทั้งนั้นเลยอ่ะ
คนไทยก็โคตรแพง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 ทั้งนั้นเลย
ใช่
ก็ปีนี้เอาขึ้นชั้นนะครับที3เนี่ย
ใช่
ไม่ง่ายเลย
อืม
มันไม่สามารถ
control
control ได้อะไรได้หลายๆอย่างคุณไม่สามารถ control อะไรได้เลยนะ
ครับ
คือหนึ่ง control อะไรไม่ได้คืออะไรหนึ่งอ่ะคุณภาพของผู้ตัดสิน
control ไม่ได้
control ไม่ได้ ไม่ใช่ว่าทุจริตคุณภาพของผู้ตัดสินเนี่ยเขาจะเอาผู้ตัดสินเกรดที่ต่ำที่สุด
ที่ อ่า
ต่ำที่สุด
คืออันนี้ผม
คือเลเวลที่ด้อยที่สุด
ขออนุญาตพูดเลยเพราะผมเห็นกระตามาแล้วมัน
เอาวันนั้นพาตาไปดูมา
ไม่ใช่เห็นกระตาตัวเองนี่แหละ
อ๋อเห็นกันลูกตา
ว่าบางจังหวะก็เฮ้ย
ครับ
คือนักบอลอ่ะเขาเพื่อนกันเขารู้จักกันอยู่แล้วแหละ คุณเป่าให้ก็ต่อยกันได้คุณก็โคตรเก่งอ่ะผมว่าประมาณนั้น
คือไม่ได้ว่าเขาไม่เก่งแต่เขาจะเลือกผู้ตัดสินฝึกหัด
ใช่
เขาใช้คำว่าผู้ตัดสินฝึกหัดนะดาวรุ่ง
อ่าแต่ไปตัดสินฟุตบอลอาชีพ
ไปลองงานอาชีพใน T3 T4
ใช่
T4 ไม่มีแล้วไง มันก็ต้อง
อ่า
T3
ใช่
นะครับเนี่ยหนึ่ง คุณไม่สามารถ คาดเดาได้ว่าลูกแบบนี้มันจะออฟไซด์ลูกแบบนี้มันจะฟาวล์เฮ้ยถ้ามึงเล่นลูกเอียงแบบนี้นะเดี๋ยวเขาจะเป่าฟาวล์คุณคาดเดาไม่ได้
เมื่อกี้ผมเคยเจอมันเป่าฟาวล์ปุ๊บล้มฟาวล์ล้มฟาวล์ล้มฟาวล์ผมเดินออกผมไม่ดูแล้วผมกลับดูการ์ตูนดีกว่า
แล้วไปทำโซนใต้
ใช่
สภาพสนามไม่ค่อยได้มาตรฐานอาจใช้แบบนี้เอ๊ะ
ไม่ได้หมายถึงนครนะหมายถึงทีมอื่นๆนะครับ
ไม่ใช่แต่ก่อน คือ เขาทงรู้ได้ไงวะไม่รู้ได้ไงอ่ะก็ขึ้นชั้นมากี่ทีมก็มาจากโซนใต้ทั้งนั้นเลย
ประจวบ
ทุกทีม
ครับ
ผ่านใต้หมดแล้วเตะ4 โมง
ใช่
คุณโชคโค้ชโชคจะมาเล่น pressing เหรอ
นะ
จะมาเล่น transition เหรอกับพื้นสนามก็ไม่เรียบ pressing ก็ไม่ได้
อืม
เพราะว่ามันร้อน
ใช่
น่าสนใจ
น่าสนใจมาก
น่าสนใจว่า
ครับ
จะ เป็นอย่างไร
อ่า
แล้วก็โซนใต้เล่นยากด้วย
ใช่
ครับ
นะครับแต่ว่าเสริมโค้ชโชคเนี่ยก็ให้เป็นเต็งต้นๆแหละ
แต่อย่างน้อยโค้ชโชคก็มีบารมีมีความรู้แน่นอนเต็งแน่นอน
นะ
คือที่พูดเนี่ยโค้ชโชคไม่ได้ไม่เก่งโค้ชโชคเก่งแน่นอนแต่ปัจจัยที่พูดมาทั้งหมด
ครับ มัน control
คุณภาพของผู้ตัดสิน
ไม่ได้สนาม
สภาพความร้อน
อ่า
สภาพสนามเอ้ย นครศรีเขาเปิดไฟเล่น6 โมงเขาพร้อมแต่ไปเยือนล่ะครับ
ถ้าคุณไปเยือน3จังหวัดชายแดนนะเขาไม่ให้เตะกลางคืนเขาเตะ 4 โมง
ใช่คุณโด นแน่นอนปัตตานีพวกเนี้ยคุณต้องเตะ4 โมงไม่มีเตะคืน
แล้ว ใช่แล้วก็ไม่รู้ว่าวางแผนต้องไปพักที่ปัตตานีหรือว่าอยู่นครนั่งรถปะ
พอสมควรพอสมควรพอสมควร
หลายอย่างใช่ ถ้ามันลง detail นะครับก็หลายอย่างนะ
โอเค ขอขอบคุณ True Vision สดที่นี่ที่เดียว สนใจสมัคร True Vision โทร 02 700 8000